จ้ามื้อนี้สิเฮ็ดเมนูง่ายๆหยังติพี่น้อง เมนูง่ายๆสำหรับใครหลายๆคนแล้วก็เมนูโปรดของหลายๆคนพี่น้องจ๋า ปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องในสูตรสไตล์ค่อยคือสูตรกะพี่น้องจ๋า <laughs> กินตามใจเรา ข่อยคงสิบ่พอพี่น้องจ๋าเอาอีกสักกระป๋องนึงนี่ เป็นตูดิพี่น้องเป็นตู ยี่ห้อเราไม่ต้องไปรู้ว่าเอาตามสะดวก นี่ อุปกรณ์ก็มีหยัง หอม กระเทียม นี่ ใบหอมปีหรือผักชีใบเลื่อยบ้านเราอันแห้งๆนี่พี่น้องว่าหยังติ อันนี้เป็นใบขิงได้พี่น้องหนูก็หนูคิดว่าหนูอยากใส่ใบขิงก็สิแซ่บนะเดี๋ยวหนูหั่นซ่าๆนี่หอมแดง มะนาวหนึ่งเปียง ใส่มะนาวหนึ่งเปียงเด้อ เอาไปลงโหลดพอยังติ ปรุง ปรุงเลย สูตรหนูบ่มีหยังดอกพี่น้องจ๋าหนูเฮ็ดง่ายๆหนูกินง่ายๆ ใส่ลงไปโหลดเนี่ยผักชีนี่ใส่ลงไปโหลดหนูมีแค่นี้หนูก็ใส่แค่นี้พี่น้องจ๋าเพราะว่า เฮา พื้นที่เฮาบ่มีของคือบ้านเฮาแหม อืมมันก็เลยสิต้องแบบนี้บักนาวเอาไว้ทีหลัง ลืมลืมนี่ล่ะเขาเรียกว่า เรียวจริงๆพี่น้องจ๋า ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลยให้เบิ่งไปแล้วนั่นล่ะพี่น้อง ใส่พริกจักซ้อนเนาะ ใส่หลายบ่ได้เด้มันเผ็ด มันสิกินบ่ได้แทนที่สิแซ่บมันล่ะสิบ่กินบ่แซ่บนะ กินแล้วก็ต้องระวังท้องระวังไส้เฮาเด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่าหยังติ อิหยังนี่อ้ายผงนัวตัวใส่จักหน่อยที่จริงมันก็หลายแล้วล่ะแน่นั่น มันก็ใส่เพื่อความกระใสพี่น้อง บีบเลย วนมะนาวลงไปเลย โยนลงไปอึ๊บ ใส่ส่วนคนได้บัดนี้ ข่อยสิบ่เอาแหลกได้พี่น้อง สไตล์ข่อยนะ มันสิสามกระป๋องพุ่นเด้อพี่น้องแต่ว่ามันกระป๋องน้อยๆ โอ้ยเสียงดัง โคเล่โคเล่ตัว ข่อยเปิดโลดเด้พี่น้องข่อย บางคนเขาก็เจ้าก็สิอูก่อนเนาะ อันนี้ข่อยเปิดแล้วซัดโลด อันนี้ข่อย ปกติเขาเจ้าสิ อุ่นร้อนๆก่อนเนาะอันนี้ข่อยก็บ่ละข่อยก็สูตรง่ายข่อยอีหลีเนาะ นี่ ที่จริงก็แล้วล่ะเด้พี่น้องเห็นบ่นี่เห็นไหม ข่อยใส่รวมกันเลยข่อยเฮ็ดแล้วล่ะ เสร็จสม เรียบร้อยเด้พี่น้องกินได้สูตรข่อยง่าย ง่ายอีหลี ง่ายอีหลี เพราะว่าถ้าสูตรง่ายนี่เป็นหยังติพี่น้องเพราะว่าหยังเฮาไปนำทุ่งไร่ทุ่งนาน่ะ เฮาบางทีเฮาไปเปิดกินนำปงนำป่าน่ะเฮาบ่ต้องมาอุ่นให้มันร้อนน่ะนะพี่น้องเปิดแล้วก็กินเลยนะสะดวกสะดวกสบายตามสไตล์โรตีฟรีสไตล์ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้แหน่เด้อพี่น้องจ้าตะไคร้ตะข่าเพื่อเป็นกำลังแรงใจผิดพลาดอันใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องป้องปายทุกคน อันนี้ก็อยากนำเสนอในสไตล์เจ้าของหั้นนะพี่น้องอยากให้พี่น้องได้ชมว่าเอ้ยอีกมุมหนึ่งมันเป็นจั่งใดซั่นนะพี่น้องนะฝาก ติดตามแหน่เด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ